ที่นิวซีแลนด์เขาต้องการดึงดูดมากขึ้นนับหมื่นตำแหน่งด้วยกัน และก็จะไปปรับกฎเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองด้วยครับ เรื่องนี้ทางการของนิวซีแลนด์ก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าจะปรับปรุงกฎระเบียบด้านการตรวจคนเข้าเมืองเป็นการชั่วคราวครับ เพื่อดึงดูดแรงงาน หนึ่งหมื่นสองพัน คนภายในปีหน้า เพราะว่าตอนนี้แรงงานภายในประเทศของนิวซีแลนด์เขามีปัญหา มาตรการนี้ก็จะรวมถึงการออกวีซ่าที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติสามารถอยู่ในประเทศได้นานกว่านักท่องเที่ยวทั่วไป เพื่อที่จะมาทำงานในระยะสั้นตอบโจทย์กับภาคแรงงานที่แรงงานขาดแคลนครับ การแย่งชิงแรงงานในนิวซีแลนด์นี้เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศนี้อย่างเดียวที่ทำประเทศอื่นก็มีเช่นเดียวกัน เพราะว่าเจอกับความท้าทายของเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง และธนาคารกลางต่างๆ ก็พยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะสู้กับเงินเฟ้อ ดังนั้นถ้าไปดูมาตรการทางการเงินของนิวซีแลนด์ครับเขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสูงที่สุดตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แถลงการของภาครัฐของนิวซีแลนด์บอกว่ามาตรการนี้ก็จะช่วยต่อภาคธุรกิจ ช่วยให้พวกเขาได้บรรเทาผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาการขาดแคลนแรงงาน แล้วก็มีมาตรการเรื่องวีซ่าใหม่ที่มีเป้าหมายจะเปิดรับแรงงานเข้าประเทศเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ขณะเดียวกันจะก็จะผ่อนคลายกฎเรื่องของการจ้างผู้อพยพที่มีทักษะสูง ทั้งการดูแลผู้สูงอายุ การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การแปรรูปเนื้อสัตว์ อาหารทะเล การท่องเที่ยวแนวผจญภัย และวีซ่า